เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยสภาพดีพร้อมอยู่ได้เลย พื้นที่กว้างขวางมีที่เหลือปลูกต้นไม้ผลไม้ได้อีกเยอะเลยทีเดียว อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนครับ มีเพื่อนบ้าน บรรยากาศดีโปร่งโล่งสบาย ไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ feel สไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนตจวครับ บ้านสร้างใหม่ครับ ตัวบ้านนี่สร้างใหม่เลย สวยครับ พร้อมอยู่ในราคาเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท บ้านเดี่ยวชั้นเดียวมือหนึ่งครับ พื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางวา ประเมินได้ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นนะครับ แต่ขายเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนคุ้มๆครับ แปลงนี้อยู่ซอยหลังสวนน้ำเอวาครับ อยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวครับ ถูกสุดคุ้มเลยในราคาในย่านนี้ครับ ราคานี้คุ้มๆ แต่พอค่าสร้างบ้านก็เป็นล้านแล้วนะครับ ห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงกันห้องเพิ่มได้อีกนะครับ ห้องนอนนี่ใหญ่ๆเลยทีเดียว มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง อยู่ในอำเภอกุดจับครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ